สี่ร้อยห้าสิบห้า ท่านผู้มีอายุ อินทรีย์ห้าประการนี้คือหนึ่งจักขุนทรีย์ สองโสตินทรีย์ สามมนินทรีย์ สี่ชิวหินทรีย์ ห้ากายินทรีย์ มีอารมณ์ต่างกัน มีที่เที่ยวไปต่างกัน ไม่รับรู้อารมณ์อันเป็นที่เที่ยวไปของกันและกัน มีอริยอินทรีย์ห้าประการนี้มีอารมณ์ต่างกัน มีที่เที่ยวไปต่างกัน ไม่รับรู้อารมณ์อันเป็นที่เที่ยวไปของกันและกัน จะมีอะไรเป็นที่อาศัย และทำอะไร รับรู้อารมณ์อันเป็นที่เที่ยวไปแห่งอินทรีย์ห้าประการนั้น ท่านผู้มีอายุ อินทรีย์ห้าประการนี้ คือหนึ่งจักขุนทรีย์ สอง โสตินทรีย์ สามคณินทรีย์ สี่ชิวหินทรีย์ ห้ากายินทรีย์ มีอารมณ์ต่างกัน มีที่เที่ยวไปต่างกัน ไม่รับรู้อารมณ์อันเป็นที่เที่ยวไปของกันและกัน มีใจเป็นที่อาศัย และใจย่อมรับรู้อารมณ์อันเป็นที่เที่ยวไปแห่งอินทรีย์เหล่านั้น สี่ร้อยห้าสิบหก ท่านผู้มีอายุ อินทรีย์ห้าประการนี้ คือหนึ่งจักขุนทรีย์ สองโสตินทรีย์ สามคานินทรีย์ สี่ชิวหินทรีย์ ห้ากายินทรีย์ อินทรีย์ห้าประการนี้อาศัยอะไรดำรงอยู่ ท่านผู้มีอายุ อินทรีย์ห้าประการนี้คือหนึ่งจักขุนทรีย์ สองโสตินทรีย์ สามคานินทรีย์ สี่ชิวหินทรีย์ ห้ากายินทรีย์ อินทรีย์ห้าประการนี้อาศัยอายุดำรงอยู่ อายุอาศัยอะไรดำรงอยู่ อายุอาศัยไออุ่นดำรงอยู่ ไออุ่นอาศัยอะไรดำรงอยู่ ไออุ่นอาศัยอายุดำรงอยู่ ผมรู้ทั่วถึงภาษิตของท่านพระสารีบุตรในบัดนี้เองอย่างนี้ว่า อายุอาศัยไออุ่นดำรงอยู่ และไออุ่นอาศัยอายุดำรงอยู่ แต่ผมจะพึงเข้าใจความแห่งภาษิตนี้ได้อย่างไร ถ้าเช่นนั้น ผมจะอุปมาให้ท่านฟัง เพราะวิญญูชนบางพวกในโลกนี้ย่อมทราบความแห่งภาษิตได้ด้วยอุปมา เมื่อประทีปน้ำมันกำลังติดไฟอยู่ แสงสว่างอาศัยเปลวไฟจึงปรากฏ เปลวไฟอาศัยแสงสว่างจึงปรากฏอยู่แม้ฉันใด อายุอาศัยไออุ่นดำรงอยู่ ไออุ่นอาศัยอายุดำรงอยู่ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านผู้มีอายุ อายุสังขารกับเวทนิยธรรม เป็นอันเดียวกันหรือต่างกัน ท่านผู้มีอายุ อายุสังขารกับเวทนิยธรรม ไม่เป็นอันเดียวกัน อายุสังขารกับเวทนิยธรรมเป็นอันเดียวกันแล้ว การออกจากสมบัติของภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ ก็ไม่พึงปรากฏ แต่เพราะอาศัยอายุสังขารกับเวทนิยธรรมต่างกัน ฉะนั้นการออกจากสมบัติของภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ จึงปรากฏ เมื่อทำเท่าไรละกายนี้ไป กายนี้จึงถูกทอดทิ้งนอนนิ่งเหมือนท่อนไม้ที่ปราศจากเจตนา เมื่อทำสามประการ คือหนึ่งอายุสองไออุ่น สามวิญญาณ ละกายนี้ไปกายนี้จึงถูกทอดทิ้ง นอนนิ่งเหมือนท่อนไม้ที่ปราศจากเจตนา สัตว์ผู้ตายคือทำกาละไปแล้วกับภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธต่างกันอย่างไร สัตว์ผู้ตายคือทำกาละไปแล้ว มีกายสังขารวจีสังขารและจิตตสังขารดับระงับไป มีอายุหมดสิ้นไป ไม่มีไออุ่น มีอินทรีย์แตกทำลาย ส่วนภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ มีกายสังขารวจีสังขารและจิตตสังขารดับ ระงับไป แต่อายุยังไม่หมดสิ้น ยังมีไออุ่นมีอินทรีย์ผ่องใส สัตว์ผู้ตายคือทำกาละไปแล้วกับภิกษุผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธต่างกันอย่างนี้